รื่องถึงใช่ไหมแม่
เครื่องเกินเลยค่ะ ไม่ใช่ถึงอย่างเดียวเกินค่ะ
นุ่มมาก เหมือนตอนไปกินที่ใต้จริงๆเลยอะหนูกินไก่กอและข้าวต้มได้ไหม ล่าสุดพี่เอ ศุภชัยทำไก่กอแระค่ะเธอ แล้วมันเป็นเมนูอาหารใต้อะแล้วชีเป็นคนใต้อะมันจะต้องถึงเครื่องแน่ๆเลย แล้วดูปริมาณที่เขาให้มาค่ะ ทุกคนทั้งหมดนี้คือนัดแบ่งอุ่นแล้วนะ แล้วดูชิ้นไก่ใหญ่มาก หมดนี้คือ1เซตอะมีข้าวเหนียวมาให้ด้วยนะคะเฮ้ยลองแล้วลองแล้ว
อาเอ ศุภชัยทำไก่กอและอร่อยมาก
หอมเครื่องเทศมากเลยค่ะ
เครื่องถึงใช่ไหมแม่
เครื่องเกินเลยค่ะ ไม่ใช่ถึงอย่างเดียวเกินค่ะ
ทั้งหมดที่เห็นนี้อ่ะยังมีอีก2ไม้นะเมื่อวานลูกน้องแบบขอกินไปแล้ว ไก่จุยมาก นี่อันนี้นะต้องขอเล่าก่อนนะว่านะไปแช่ตู้เย็นมาแล้วคืนนึงนะ ความจุยพออุ่นน่ะ ก็ยังอยู่ชิ้นใหญ่มาก ช่วงนี้อ้าปากใหญ่ไม่ได้เธอหลังผ่าตัดขอกินชิ้นเล็กก่อน นุ่มมากนวลๆน้ำกะทิ แล้วพอคนใต้ทำอ่ะ มันถึงเนาะเหมือนตอนไปกินที่ใต้จริงๆเลยอ่ะ งานชอบมากที่แบบช่วงหนังมันต้องมีความแบบไม่เกรียมๆนิดๆติดกรอบแล้วพอเนื้อมันก็จะเป็นแบบจุยๆแน่นๆอ่ะ แอบถามคนใต้หนูกินไก่กอและข้าวต้มได้ไหมเพราะหนูเป็นคนจีน
ก็ว่าจริงๆก็ได้นะจ๊ะ
หนูชอบกินข้าวต้มอ่ะขอลองกินไก่กอและข้าวต้มดีกว่าคอมไบน์ระหว่างอาหารใต้กับข้าวต้มจีน อร่อยนะ
ได้กินได้จ้ะ
แต่แอบว่าเอ้ยของย่างอ่ะกว่าจะเดลิเวอรี่กลับมามันคงแบบไม่อร่อยเท่าเวลาย่างสดเธอแค่อุ่นนิดนึงอร่อยเลย บอกเลยว่าเมนูใหม่ร้านพี่เอนะคะไก่กอและคืออร่อยแล้วก็คุ้มมากเธอเยอะแบบเยอะจริงๆนี่คือแบ่งกินไปแล้วด้วยนะยังไงลองสั่งกันทานดูนะคะ